ไอริน เอ้ยไอรินหยุดไอริน ไอรินน้องจะหงายท้องลูกอย่าเอาไปทางนู้น โอ้ย เอาน้องมาทำไมทางนี้ล่ะ ดูสินะพื้นมันไม่เรียบเลยเนาะ ไอรินไหนไอรินอยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็นเลย จ้าเอไหนไออุ่นล่ะจ้าเอ โอ้
เราหลูวิวไกลมาก
พาไอรินกับไออุ่นออกมาขี่สกูตเตอร์ข้างนอกนี่ เอาให้ไออุ่นเอารถมานี่ด้วยนี่รถ ขาไถไปเลย ให้ไอรินเบิ่งน้องเด้อ ไอรินที่หูจักเบิ่งน้องอยู่บ่นี่เอาไอรินไปพูดแล้ว เอลซ่าไปพูดแล้วเอลซ่าฮะ น้องเอลซ่าไปพูดแล้ว
ไออุ่นมานี่
น้องเอลซ่าไปพูดแล้ว เอาเข็นน้องค่อยๆเด้อลูกเด้ออย่าเข็นน้องแห้งเด้อ ค่อยๆเฮ็ดเด้อเข้าใจป่ะน้องสีล้มเด้อ น้องยังน้อยอยู่เด้อลูก ค่อยๆเฮ็ดลูกค่อยๆดึงไปเด้อ
เนี่ยให้น้องไปเอง
เออ ไปแล้วน้องไปแล้ว เบิ่งน้องแล้วน้องสิตกคลองละ ตามมาสิ อ้าวน้อง น้องไม่ไปหรอก ไอรินโบท่าน้องอ่ะน้องไปโบเป็นแล้วไปแล้วไหม จ้าเอไอรินโอ้ โอ้แม่ย่านน้องตกคลอง แม่ย่านน้องตกคลอง เอา เอาอีลาก็ไม่โอ้ยน้องจิตกรถแล้วนะ อีลาก็อย่าไปอยู่ทางหลังน้องไหม เออ เออค่อยๆเฮ็ดลูกไอรินค่อยๆลินลินช้าๆลูกช้าๆช้าๆไอรินดึงไว้ <laughs> น้อง เบิ่งดูมันสิ ไอรินมันสิเอ้ยตก ไอ้อุ่นไวขนาดเลยตกคลองตกคลอง ตกคลองไอ้อุ่นอยากเอาดอกไม้อ่ะ ไอรินไอรินน้องอยากเอาดอกไม้อ่ะลูก
ขอดูเด็กให้
ได้บ่บัดนี้เอ้า
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยเนาะ
อืมแม่เด็กให้น้องหน่อยได้ไหม
ปล่อย เอ้าปล่อยน้องก็ตกคลองพอดีเฮ็ดแนวใดบาดนี้ เฮ็ดแนวใดบาดนี้ฮะฮึ
จ๊ะอี
เอ๊ะ อุ้ยอุ้ย อืม
ไออุ่นมาหาไอดินหน่อย
อืมเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอาเอาโอ้ยคือไวแท้อันนี้นะคือไวแท้อันนี้นะ
ไออุ่นมา
ไอ้อุ่นไปหาไอรินดีกว่าไอ้อุ่นนะ เออเอออยากไปอยู่แต่มันเลี้ยวบ่ไป <laughs> อะไรหมุนหมุนไปนี่ เออไปแล้วไปแล้วไอรินน้องไปแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไปอุ้ยยางไวขนาดไอรินเบรกเด้อมันลงถนนเด้อเบรกนะลูกเด้อไออุ่นไปแล้วไออุ่นไปแล้วจอเบรกไอรินเบรกเอาน้องตามไปตามไปอ่ะตามไปไอรินมาช่วยดูน้องหน่อยน้องลงคลองแล้วโอ้ปล่อยปล่อยไม่ได้เลยอุ้ยน้องก็ดีใจขนาดเลยโอ้แม่บอกค่อยได้เอาน้องออกมาข้างนอกอย่าอย่ามันมีหนอนมันมีหนอนผีเชื่อนะหนอนมันคันๆเลยนะไอ้ต้นนั้นน่ะนี่ต้นนั้นไอเรียนไอรินมาแล้วไออุ่นโอ้ไอรินมาพูดแล้วโอ้ไอรุนมาพูดแล้วโอ้ยโอ้ยไอรินมาแล้ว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 มาเร็วมาแล้วเอาเอาเออเออน้องดีใจจ้าเอ๊ะอืมเฮ้อเอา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 จ้าเอ๊ะเฮ้ยฮะไอรินไปใส่แล้วจ้าเอ๋ไอรินไปพุ่นอุ้ยจุ๊อุ้ยจุ๊